หกเจ็ดกับตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะ นับนับดีๆหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดค่ะ กับเสื้อสีชมพูค่ะ
ใช่หนูค่ะ ไม่ใช่หนูค่ะ ถ่ายรูปอีก สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Sunday Sunday ฮูฮูวันนี้นะคะ เราจะมา
เดี๋ยว ไปดูคลิป
ไปดูคลิปตาหนู
สองขวบแปดเดือนอะ
สองขวบแปดเดือนตอนที่น้องตอนที่พี่บูลลี่นะคะ
บูลพี่บูลลี่เลยเหรอ
คลอดลูกนะคะน้องบูลลี่ค่ะ
เหรอ เหรอ
พี่บูลลี่น้องบูลลี่
อันนั้นไม่น่าจะสอง
พี่บูลลี่กับน้องกับน้องบูโร่ค่ะ
มั่วละ
น้องบูโร่นะคะเป็นเป็นลูกที่เกิดมาจาก
พี่ซันอันนั้นน่าจะสามขวบแล้วนะ
เป็นเป็นลูกที่เกิดมาจากของอันนี้นะคะ ชื่อว่า ชื่อว่าลูกอมกับลูกตาลแล้วก็
มั่วแล้ว
ไม่อีกคนนึงเป็นฝาแฝดกันนะคะ คือสีดำกับสีดำชื่อว่าลูกอมกับลูกตาล ส่วน ส่วนสีขาวกับสีขาวนะคะ ชื่อลูกอมกับลูกยิ้ม แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
อ่ะ
ไปดูกันเลย
ก่อนจะไปก่อนจะไปดูเนี่ยคลิปนี้ขอกี่ไลค์
ขอให้ถึง ห้าพัน ไลค์เลยนะคะ กดกันเข้ามาเยอะๆเลยนะคะ
โอ้ยเอาแค่ยี่สิบไลค์ก็พอลูกเอาแค่ยี่สิบไลค์ก็พอ
ห้าพัน ไลค์เลยค่ะ กดกันเข้ามาเยอะๆนะคะ
หมดกี่ตัวนับสิคะ
หนึ่งค่ะสองค่ะสามค่ะสี่ค่ะห้าค่ะเจ็ดค่ะ
เฮ้ย
หกค่ะ
หกเจ็ดกับตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะ นับนับดีๆหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดค่ะ เสื้อสีชมพูค่ะ
ใช่หนูค่ะ ไม่ใช่หนูค่ะ ถ่ายรูปอีก
บูลลี่บอกไปไกลๆไปซอนไป
นี่ค่ะ ถ่ายรูปหนูด้วยค่ะ
เอามือออกค่ะ เอามือออกค่ะ
ถ่ายรูปหนูด้วยนะคะ
เดี๋ยวแม่จะถ่ายรูปนะคะบูลลี่ค่ะอันนี้บูลลี่ค่ะ
ถ่ายรูปหนูด้วยค่ะ ถ่ายรูปหนูด้วยค่ะ
พอละค่ะหนูอ่ะ เห็นไหมมันห่วงลูกมันแล้วน่ะ
ทำไม
ไปไปไป
หนูยังไม่ได้จับตัวสีขาวเลยค่ะ
ไอตัวนี้ขี้เซามากเลย มามาลูกมาอุ้ย
ตัวนี้ค่ะ นี่
ตัวนี้ตีลังกาเหนียวเหนียวเลย
เหนียว
สองสาม
สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย